FXTM เจาะลึกโบรกเกอร์ยอดนิยมที่เทรดเดอร์ต้องรู้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับ Money Talk Podcast ที่จะมาเจาะลึกเรื่องราวในโลกการเงินและการลงทุนให้เข้าใจง่าย ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงโบรกเกอร์ Forex และ ซี เอฟ ดี ที่ได้รับความนิยมจากเทรดเดอร์ทั่วโลก นั่นก็คือ FXTM ครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาโบรกเกอร์เพื่อเริ่มต้น หรืออยากจะเปลี่ยนโบรกเกอร์ใหม่ ลองมาฟังข้อมูลที่เรานำมาสรุปให้ในวันนี้กันก่อนนะครับ FXTM หรือ Forex Time ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และเติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ชั้นนำระดับโลก แต่สิ่งที่ทำให้ FXTM ได้รับความไว้วางใจจากเทรดเดอร์มากมายคืออะไร เรามาดูกันทีละประเด็นเลยครับ เรื่องแรกที่เราต้องให้ความสำคัญในการเลือกโบรกเกอร์ก็คือการกำกับดูแลครับสำหรับ FXTM เองก็มีการกำกับดูแลจากหลายหน่วยงานในเขตอำนาจศาลต่างๆ ทำให้มั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าโบรกเกอร์มีความน่าเชื่อถือและปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้ อย่างเช่น Exinity Capital East Africa Limited และ Exinity ยู เค Limited ที่ดูแลการดำเนินงานในภูมิภาคต่างๆ นอกจากนี้ Exinity Limited ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริษัทในเครือก็ยังได้รับการกำกับดูแลจาก เอฟ เอส ซี ใน Mauritius ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องทราบกันด้วยว่า FXTM ยังไม่ได้ให้บริการในบางประเทศเช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นหรือแคนาดา ดังนั้นใครที่อยู่ในประเทศเหล่านี้อาจจะต้องมองหาโบรกเกอร์อื่นครับ มาต่อกันที่เรื่องของแพลตฟอร์มการซื้อขาย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเทรดเลยก็ว่าได้ FXTM ก็มีตัวเลือกที่หลากหลายให้เทรดเดอร์ได้เลือกใช้ตามความถนัดครับ ไม่ว่าจะเป็น MetaTrader โฟร์ หรือ เอ็ม ที โฟร์ แพลตฟอร์มยอดนิยมที่คุ้นเคยกันดี เหมาะสำหรับมือใหม่และเทรดเดอร์ที่เน้น Forex และ ซี เอฟ ดี หรือจะเป็น MetaTrader ไฟว์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ ที่มีเครื่องมือวิเคราะห์ขั้นสูงกว่า เหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟีเจอร์ที่ซับซ้อนขึ้นครับ นอกจากนี้ FXTM ยังมีแอปพลิเคชันสำหรับมือถือทั้งระบบ Android และ iOS ทำให้เทรดเดอร์สามารถเข้าถึงตลาดได้ทุกที่ทุกเวลา และยังมี FXTM Trading App ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายพร้อมสัญญาณการเทรดแบบเรียลไทม์ด้วยครับ สำหรับประเภทบัญชีที่ FXTM นำเสนอก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันครับ เขามีบัญชีให้เลือกหลากหลาย เพื่อตอบโจทย์สไตล์การเทรดที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Advantage ที่มีสเปรดต่ำเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ pips แต่จะมีค่าคอมมิชชั่น หรือบัญชี Advantage Stocks ที่เน้นการเทรดหุ้น ซึ่งก็มีสเปรดที่ต่ำมากเช่นกัน และยังมีบัญชี Advantage Plus ที่ไม่มีค่าคอมมิชชั่น แต่สเปรดก็จะสูงขึ้นมาหน่อย นอกจากนี้ยังมีบัญชีอื่น ๆ อย่าง Cent Standard และ Shares ให้เลือกอีกด้วยครับ ใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดและเปรียบเทียบความเหมาะสมกับสไตล์การเทรดของตัวเองได้เลยครับ นอกจากเรื่องของการกำกับดูแลแพลตฟอร์มการซื้อขายและประเภทบัญชีแล้ว FXTM ยังมีจุดเด่นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกครับ เช่น การป้องกันยอดคงเหลือติดลบ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเทรดเดอร์ เพราะหมายความว่าเราจะไม่สูญเสียเงินมากกว่าที่เราฝากเข้าไปครับ นอกจากนี้เงินทุนของลูกค้าก็จะเก็บไว้ในบัญชีแยกกับธนาคารชั้นนำเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง และสำหรับเทรดเดอร์ในสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรป ก็ยังมีการคุ้มครองเพิ่มเติมจาก ไอ ซี เอฟ หรือ Investor Compensation Fund ด้วยครับ จากข้อมูลที่เราได้สรุปมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า FXTM เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าสนใจ และมีจุดเด่นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกำกับดูแลที่น่าเชื่อถือ แพลตฟอร์มการซื้อขายที่หลากหลาย ประเภทบัญชีที่ตอบโจทย์ทุกสไตล์การเทรด รวมถึงการมีระบบป้องกันความเสี่ยงต่างๆ อย่างไรก็ตามการลงทุนในตลาด Forex และ ซี เอฟ ดี ก็มีความเสี่ยงสูง ผู้ที่สนใจควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และพิจารณาถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ Forex และ ซี เอฟ ดี นะครับ หากใครสนใจอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ FXTM สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยครับ ต่อจากนี้เพื่อนๆไปฟัง
โอ๊ยทำไมวันนี้หัวดูฟูมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดไลค์กดแชร์ให้กับข้าพเจ้าด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ คุณน้ำมนต์นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีในช่วงสายๆของวันนี้นะคะ อ้าวเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าไลฟ์นี้นะคะ เราได้รับสปอนเซอร์นะคะจาก FXTM นะคะ FXTM ก็ถือว่าเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ระดับโลกนะคะ ที่เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็มองไว้เป็นโบรกเกอร์ทางเลือกนะคะ ก็ต้องขอบคุณ FXTM ด้วยนะคะ ไลฟ์นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มี FXTM ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะโบรกเกอร์สามารถที่จะดูแถบด้านบนของไลฟ์นี้นะคะ จะมีเว็บนะคะ futuo ขีดมา mkt dot com slash th นะคะ หรือว่า ไลน์ แอด นะคะ FXTM underscore th นะคะ ก็จะเป็นโบรกเกอร์ที่ เอ่อ มี support เป็นคนไทยนะคะ แล้วก็มีคนไทยที่ดูแลเพื่อนๆอยู่นั่นเองนะคะอ่ะ ทีนี้ต้องบอกว่านะคะ ราคาทองคำนะคะ ก็มาถึงเป้าหมายของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันศุกร์หลังจากที่ เราพวกเราเนี่ยรอกันเป็นสัปดาห์เลยเนาะนะคะ เรียกว่าวันจันทร์วันอังคารนะคะ ราคาเนี่ยบวกบ้างลบบ้าง แต่ก็ไม่ถึง ที พี นะคะ เพิ่งมาถึงในโซน ที พี ของพวกเราเนี่ยนะคะ ก็วันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จ เรียกว่าอ่ะพาเพื่อนๆไปกำไรได้ จริงๆก็แบบ ทุกคนจะเบื่อไหม ที่แบบว่ายังไม่ถึงกำไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดอยู่แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะ คือเราก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจว่า แนวทางการเทรดเนี่ยนะคะ มันก็จะมีช่วงเวลาที่เราจะต้องรอ มันเป็น มันไม่ได้แบบว่าจะสำเร็จหรือว่ากำไรตลอดนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง อดทนนะคะ ถ้ายังไม่ถึง ที พี ไม่ถึง ไม่ถึง เอส แอล ก็ต้องรอกันต่อไป อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ คุณจุไรรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ให้แล้วค่ะ คุณคนึงนิดสวัสดีนะคะ อ่ะ เริ่ม เริ่มจากอะไรนะคะ เราคงจะต้องเริ่มจากในเรื่องของการสรุปนะคะ ในเรื่องของการสรุปการประชุมที่แจ็คสันโฮลนะคะ จากการประชุม Jackson Hole Economic Symposium เนาะนะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ประธานธนาคารกลางเฟดเนี่ยก็ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะคะ ถึง การเปลี่ยนแปลงนโยบายทางด้านการเงินไปสู่ทิศทางที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ โดยมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนั่นเอง สาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ มาจากความกังวลต่อความเสี่ยงในเรื่องของตลาดแรงงานที่เพิ่มมากขึ้น การชะลอตัวของเศรษฐกิจนะคะ ตัวเลข จี ดี พี ปรับตัวลดลง การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่มองว่าแรงกดดันของเงินเฟ้อจากกำแพงภาษีเป็นเพียงเหตุการณ์ชั่วคราวนะคะ การเปลี่ยนแปลงลำดับความสำคัญของเฟดจากการต่อสู้กับเงินเฟ้อมาเป็นการสนับสนุนตลาดแรงงานคือจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ตามหรือว่าได้ตามในเรื่องของการตัดสินใจของเฟดมาโดยตลอดเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเจอโรมพาวเวลจะพูดเสมอว่าเงินเฟ้อคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราตัดสินใจลดหรือเพิ่มอัตราดอกเบี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดมาโดยตลอด แต่การประชุมที่แจ็คสันโฮลเมื่อวันศุกร์เขาคำพูดเขาเปลี่ยนนะคะ เขาให้ลำดับความสำคัญ เปลี่ยนไปโดยการที่มองในเรื่องของตลาดแรงงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ตลาดการเงินนะคะ ก็ตอบสนองทันทีจากคำพูดนี้นะคะ มีการปรับตัวสูงขึ้น ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง ทองคำพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ทองคำเนี่ยได้รับประโยชน์จาก สาม ปัจจัยหลักคืออัตราดอกเบี้ยที่ลดลงนะคะ ค่าดอลลาร์ที่อ่อนค่า ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะคะ สรุปนะคะ การประชุมที่แจ็คสันโฮลเนี่ยได้สร้างภาวะที่เอื้ออำนวยต่อราคาทองคำเป็นอย่างยิ่ง และตอกย้ำถึงความสำคัญของการมีทองคำในพอร์ตการลงทุนนะคะ เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในอนาคต ต้องบอกกับเพื่อนๆนะคะว่าอันนี้เราพูดมาโดยตลอดนะคะว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ทองคำเนี่ย มันก็ยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ภาวะเศรษฐกิจไม่แน่นอนเนี่ย รวมถึงความไม่แน่นอนในเรื่องเศรษฐกิจของสหรัฐที่มันไม่ได้ดูว่าจะดีจริงๆอะนะคะ ปัจจัยนี้แหละจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองปรับตัวขึ้นนะคะ อันนี้สรุปเรียบร้อยเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจประเด็นที่เราอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะคะในเรื่องของมุมมองทางเทคนิคนะคะ ในโซนแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ สามสามเจ็ดแปดจุดเจ็ดแปด เลขสวยซะเหลือเกินนะคะ แนวรับนะคะจะอยู่ที่ สามสามห้าหนึ่งจุดแปดหก และแนวรับอีกแนวหนึ่งอยู่ที่ สามสามสองหนึ่ง นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเทรนนะคะ คือจริงๆเทรนหลักคือเทรนขาขึ้น แต่ในเทรนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือเรียกว่า ซี เอช โอ ซี เอช นะคะ เดี๋ยวนะ หรือ Change of Character นั่นแหละ ซี เอช โอ ซี เอช นะคะ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่า Change of Character เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าราคามีการทำ High ยกตัวสูงขึ้น ณ ปัจจุบันนะคะ ราคามีการย่อตัวอยู่ในโซนประมาณ สามสามหกห้า นะคะ ถามว่ามีโอกาสย่อลงอีกหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรากางฟิโบเนาะ ถ้าเรากางฟิโบจาก low to high ตรงนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสย่อลงมาได้อีกนะคะ ในโซน สามสาม ห้าศูนย์ สามสามสี่สาม นะคะ อาจจะมีโอกาสย่อตัวลงมาในโซนฟิโบ สามสิบแปดจุดสอง ถึง ห้าสิบ นะคะ อันเนี้ยตราบใดที่ยังไม่หลุด สามสามสองหนึ่ง มุมมองของฝั่งขาบายยังคงเป็นมุมมองที่ได้เปรียบมากกว่า ถ้าเกิดว่าเรามองตามคลื่นนะคะ คลื่นที่หนึ่ง คลื่นที่สอง คลื่นที่สาม จริงๆตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลื่นที่สาม หรืออาจจะเป็นคลื่นที่หนึ่ง ยังไม่ชัดเจน ถ้าเป็นคลื่นที่ อืม ถุงทอง ถ้าเป็นคลื่นที่สามจริงๆนะคะเพื่อนๆ เราว่ามีไกลกว่านี้ ลักษณะของคลื่นที่สามเนาะ จะเป็นในลักษณะของการ ขึ้นแรงย่อสั้นนะคะ ย่อสั้นขึ้นแรง ย่อสั้นขึ้นแรง อันนี้คือลักษณะของมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าราคาทองเนี่ยมีโอกาสไหมที่จะดีดตัวขึ้นไป ก็ต้องตอบว่ามีนะคะ มี จุดรับนะคะที่น่าสนใจสำหรับเราอยู่ที่ สามสามห้าศูนย์ นะคะ สามสามห้าศูนย์ สามสามสี่ศูนย์ แหละประมาณนี้นะคะ แล้วจะดีมากๆเลยถ้าราคาเบรก สามสามเจ็ดแปด ขึ้นไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าราคาเบรก สามสามเจ็ดแปด ขึ้นไปจะเป็นการ confirm สัญญาณของฝั่งขาขึ้นแบบเต็มตัวเลยว่าเอ้ยราคาย่อแล้วปรับตัวสูงขึ้นมีโอกาสไปต่อและอาจจะไปต่อถึง สามพันสี่ร้อยสิบสี่ อ๋อนะคะ high เดิมคือ สามพันสี่ร้อยแปด อ่านะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้คือแผนการเลยนะคะว่าทองคำมีโอกาสขึ้นต่อได้นะคะราคาทองคำนะคะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะเพื่อนๆตามรูปเลยแปลว่าจุดย่อรับของพวกเรานะคะจะอยู่ที่ สามสามห้าศูนย์ สามสามสามศูนย์ นะคะเก็บกำไร สามสามแปดศูนย์ หรือว่า ใครรับความเสี่ยงได้เยอะๆนะคะก็อาจจะเก็บกำไรยาวๆหน่อยนะคะ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อยแปด นะคะแต่ถ้าราคาหลุดนะคะ สามสามสองศูนย์ อาจจะต้องพิจารณาคัดก่อน โอเคนะเข้าใจตรงกันนะคะมีใครไม่เข้าใจไหมคะเพื่อนๆเออนะคะเขาสามารถคอมเมนต์ได้นะคะพูดคุยคอมเมนต์ได้ เออ ยินดีพูดคุยกับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะเออคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วก็อย่าลืมนะมองโบรกเกอร์นะคะ FXTM ไว้เป็นโบรกเกอร์ทางเลือกให้กับเพื่อนๆด้วยนะโอเคไหมเออนะคะแล้วก็มีเรื่องไหนอีกไหมเนาะตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนนะคะน่าจะได้ rebate คืนแล้วนะคะของอาทิตย์ที่ผ่านมาของ เอ บี เอส นะเพราะฉะนั้นนะคะยินดีด้วยนะคะแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะ เอ่อได้รับนะคะ rebate คืนนะคะก็สามารถที่จะสมัครผ่านลิงก์ของเราได้นะเออนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วย เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของ Bitcoin นิดนึงนะคะเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของ Bitcoin นะคะอันนี้นะคะเห็นคุณโบเข้ามานะคุณโบเทรด Bitcoin ใช่ไหมนะคะ ถามว่าราคาทองคำนะคะมีโอกาสย่อลงไหมนะคะก็ต้องตอบว่า <laughs> คุณก๊อตนะคะแกว่าหมาฉันเหรอนะคะแกว่าหมาฉันเหรอผมไม่เข้าใจว่าพี่ถุงจะเห่าทำไมครับนะคะถุงอ่ะมันคือเล่าให้ฟังนอกเรื่องนิดนึงคือถุงทองอ่ะเป็นหมาที่ ที่โดนทิ้งมาอ่าแล้วแล้วคือหมากับแมวไม่เหมือนกันนะ หมาเนี่ยปัจจัยของสิ่งคือปัจจัยของมนุษย์คืออันดับหนึ่งของเขา คนที่เลี้ยงเขาเนี่ยนะคะหมานะ คนคนที่เลี้ยงหมาเนี่ยนะคะมันจะมองมนุษย์อะ เป็นปัจจัยที่มันจะต้อง ดูแลอันดับหนึ่งคือมันมันจะห่วงหมาห่วงมนุษย์มากกว่าห่วงตัวเองอันนี้คือหมานะแต่ว่าแมวเนี่ยจะห่วงตัวเองมากกว่าห่วงเรื่องอื่น นะคะคือจะต่างกันโดยสิ้นเชิงธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนะคะถุงเนี่ยเป็นหมาที่โดนทิ้งมาเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็น เขาจะเป็นหมาที่มีปมนะ เขาจะเป็นหมาที่มีปมนิดนึงตรงที่ว่า เขาได้รับเลี้ยงมา เขากลัวว่าเราจะทิ้งเขาอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่เขาโดนทิ้งมา เขาจะทำอะไรก็ได้ที่เขารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ เช่น สิ่งมีชีวิตเดินผ่านหน้าบ้าน หรือเขาจะพยายามคิดว่าบ้านน่ะคือสิ่งที่เขาจะต้องปกป้อง เออ เขาทำ เขาพยายามทำที่เขาคิดว่าเขามีประโยชน์ที่สุดอ่ะ เออ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับถุงทอง เออ นะคะ ก็พยายามปรับปรับกันไปนะเพื่อนๆ เออ นะคะ <laughs> อ่ะ นะคะ อ่ะ บิตคอยน์ อ่ะ เรามาดู บิตคอยน์ กันหน่อย คือ บิตคอยน์ เนี่ยนะคะ มันส่งสัญญาณนะคะ นิดนึงนะคะ ถามว่านะคะ ถามว่ามันจบ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ผิดนะคะ อันนี้คือการนับที่มันขึ้นหนึ่งมันจะยาวกว่าขึ้นสามไม่ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะคะ อ่ะ แนวรับนี้นะคะ แนวรับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์แปด นะคะ คือแนวรับของ Bitcoin เนาะ ลักษณะพฤติกรรมของ Bitcoin เนี่ย ถ้าเรามองกันเป็นกลางเนี่ย มันเหมือนจะหลุดนะคะ มันเหมือนจะหลุด หลุด trend line นะคะ แต่ยังไม่ได้หลุดแนวรับสำคัญ อ่า ยังไม่ได้หลุดแนวรับสำคัญ อาร์ เอส ไอ ก็ไม่ได้อยู่ในฝั่งของ Oversold นะคะ ถ้าสมมุติว่าจะลุ้น buy ถ้าจะลุ้น buy โซนนี้ลุ้นได้ไหม ก็ตอบว่าลุ้นได้ ลุ้นได้นะ อ่า ลุ้นได้ แต่ว่าหรืออาจจะรอให้ราคาอยู่เหนือ moving average ห้าสิบ น่าจะดีกว่า หรือสามารถที่จะกลับไปอยู่บน trend line ได้ ถ้าราคาหลุดตรงนี้นะคะ ถ้าราคาหลุดตรงนี้เนาะนะคะ เราจะมีโอกาสเห็นนะ ที่ราคาอาจจะร่วงไปถึง หนึ่งแสนห้าพัน ได้นะคะ หนึ่งแสนห้าพัน หรือว่า เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ย อาจจะมีโอกาสได้เห็นอยู่นะคะ ทีนี้ถามว่าถ้าเรามี money management เนาะสำหรับ Bitcoin เนี่ยนะคะ เราก็มองว่าฝั่ง buy ก็ยังดูเป็นฝั่งที่น่าสนใจอยู่นั่นแหละ แต่ว่าให้ระมัดระวังการย่อตัวแรงนิดนึง ถ้าเกิดว่าย่อตัวแรงเนี่ย เราจะวางแผนอย่างไร เช่นคัด หรือเราจะเทรด lot size ที่น้อยลง แล้วเราไปรอโซนล่าง น่าจะปลอดภัยกว่า ถ้าเกิดว่าเราดูตาม Elliott Wave เนี่ย อาจจะมีโอกาสย่อลงได้จริงๆนะ คือตรงนี้อาจจะเด้งเด้งได้นะคะ อาจจะเด้งได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดลงไปเป็นขึ้น A ตามเนี้ย มันก็จะมีโอกาสย่อลงนะ เพราะฉะนั้นแต่เราคิดว่ามันจะย่อเต็มที่เนี่ย ไม่น่าจะเกิน เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่นแปดพัน เออ ไม่น่าจะเกินแสนนะ อันนี้คือความคิดเห็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าจะเทรดเนี่ย รับความเสี่ยงได้ไหม ถ้ามันย่อแรงนะคะ โอเคไหม เออ นะคะ ต้อง ต้อง ต้องอาจจะต้องเตรียมตัวหน่อยนะคะ ถ้ายังมองฝั่งบายอยู่ อาจจะต้องเตรียมตัวว่ามีโอกาสย่อแรงนะคะ ถ้าย่อแรงนะคะ ไปรอรับโซนล่างนะคะ ก็คือย่อเก็บบาย ย่อเก็บบายประมาณนี้นะ อันนี้คือความคิดเห็นเรานะ ลองพิจารณาดูเอานะคะ อ่ะ ในส่วนของ Ethereum เหรอ แป๊บหนึ่งนะคะ ตามรูปเลย แผนการก็จะคล้ายๆแบบในรูปเลยนะคะ ดู Ethereum นิดนึง ตอนนี้เพื่อนๆมาชอบท่าทางจะชอบมาเทรดคริปโตเคอเรนซีกันแล้วนะเนี่ย เพราะว่าเหมือน Ethereum จะทำ New High ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวดู Time Frame Day นิดนึง อืม อ่ะ เรามาดู Time Frame Day นะคะ ขึ้นที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง ไปสอง ไปสาม ไปสี่ มีโอกาสไปต่อนะคะ Ethereum นะคะ ต้องบอกว่าหลังจากที่ราคาเนี่ยทำ New All Time High เนาะ ทำ New All Time High ขึ้นไปในโซนประมาณ เอ่อ สี่พันเก้าร้อย อะไรพวกนี้นะ คำถามถัดมาก็คือตอนเนี้ยสำหรับเราเรายังมองว่าราคามีโอกาสไปต่อนะคะ จากที่มันทำ New All Time High ล่าสุดนะคะ เพราะฉะนั้นยังมองว่ามีโอกาสไปต่อแต่ระมัดระวังการย่อแรงนะคะ ย่อแรงนะคะ ซึ่งย่อแรงเนี่ยจะถึงประมาณไหน สี่พันสี่ร้อย สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะมีโอกาสได้เห็นอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ Ethereum เหมือนเดิมเลย ย่อ follow buy ตามนี้นะ ตามนี้นะ โอเคไหมนะคะ เข้าใจบอส สมาชิกทุกท่านนะคะ น่าจะได้คำตอบทั้ง Bitcoin Ethereum ทองคำนะคะ เล่นสินทรัพย์เสี่ยงหมดเลย <laughs> ชอบตื่นเต้นใช่ไหม เออ แต่เราเนี่ยเราก็ชอบเทรดทองมากกว่านั่นแหละนะคะ Bitcoin เนี่ยยังไม่ค่อย คือถามว่ามันเทรด เทรดแบบว่าเทรด เทรดเพื่อเอา loss loss ได้ก็โอเคนะ เออ เนาะ ใช่ไหม แต่ว่าสำหรับเราเนาะ เรา เรายังไม่ค่อยเข้าใจพื้นฐานมัน มันก็เลยทำให้เราอาจจะไม่ค่อยถนัดเทรดนะ แต่ว่าถ้าเป็นทองคำเนี่ย เรา เราเข้าใจพื้นฐานมัน เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อนข้างมั่นใจเวลาเรากดออเดอร์อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ แผนก็ตามนี้ ขอให้สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่เพื่อนๆพบเจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็พบเจอแต่โชคดี สิ่งที่โชคดีนะคะ มีกำไรรักษาสุขภาพกันด้วย ไปแล้วนะ สวัสดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนค่ำนะ วันนี้น่าจะคุณก๊อตน่าจะไลฟ์ เดี๋ยวเราขอวางแผนกับคุณก๊อตก่อนนะคะ ไปละ สวัสดี